สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการแกะคอนโซลเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสกล้องนิดหนึ่ง การแกะคอนโซลเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการดึงขึ้น เราต้องดึงออกอย่างเดียวนะครับอย่าพยายามทำท่าอื่น แนะนำว่าให้แค่งัดงัดพอนะ งัดงัดไปตามจุดพอ ลักษณะของมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะ เราก็เอาออกจากพวงมาลัยแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ เราก็แค่ดึงขั้วออกถ้าเราจะทำงานอย่างอื่นเราก็ดึงขั้วมันออกก่อนแล้วเอาไปเก็บที่ที่มันจะได้ไม่เป็นรอยครับเท่านั้นเอง ส่วนจุดต่อมาก็คือจุดที่2นะครับมีน็อตทั้งหมด3ตัวเนาะ ตรงนี้นะ1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน3ตัว โอเคพอเรา จัดการน็อตเรียบร้อยเราก็แค่งัดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเอานะ ตรงนี้มันจะติดท่อแอร์นิดนึงนะครับ เราค่อยๆขยับออก ทีนี้ สายไฟข้างหลังเนี่ย เราต้องถอดขั้วออกนะ ถ้าเราจะรื้อหน้าจอหรือต่อ AV in AV out หรือเรื่องเสียงอะไรเงี้ยครับ ต้องแกะพินออกให้หมดนะมันจะได้ไม่ลำบาก เยี่ยม พอดีผมไม่ค่อยมีมุมถ่ายนะครับอาจจะต้องทำเองต้องสังเกตเอาเองนิดนึง บางจุดยากหน่อยนะครับต้องใจเย็นๆหน่อย สายก็มีอยู่ประมาณนี้6เส้น โอเค จุดที่3นะครับ ถอดน็อต4ตัว ของฟอนต์4ตัว บน2ล่าง2นะครับ สังเกตกันดู เดี๋ยวผมจะกอเอาเนาะมันจะได้ไวหน่อย ไม่งั้นได้นั่งดูเป็นชั่วโมงแน่
นะครับนี่คือเหตุผลที่ปีนี้กรมชลประทานต้องเสนอเรื่องนี้เข้าไปนับเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีสำหรับน้ำ น้ำทำนาครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและพาท่านผู้ชมมาถึงสถานที่แห่งนี้ ติดให้เป็นเหตุและผลและเป็นความ ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับว่าที่สุดแล้วระบบชลประทานมีความสำคัญกับคนทั้งประเทศแต่การบริหารการจัดการน้ำถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับยิ่งเศรษฐกิจขยายตัว
ข้างหลังขึ้นยัง ขึ้นแล้ว
ยิ่งมีการปลูกพืชไร่มากเท่าไหร่ฟ้าฝน
และประกอบข้างหน้า
อ้าปาก น้ำอ้าปาก ฝากไว้
ให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นคลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวประมงในชุมชนก้าวเซ้งอำเภอเมือง จึงนำเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ขณะที่คลื่นเริ่มพัดเข้าหาฝั่งแต่ยังไม่ได้รับความเสียหาย ซึ่งอุตุ